สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน ป่าซองพ่อลูกนะ
สบายดีพี่น้อง
เมฆเอ้ย
บอลพี่น้องเลย
สบายดีแม่ พากำลังหาบอนให้หมู ไป อีแม่นำทาง
ไปพี่น้อง พาสาวอ้นเพิ่นไปเอาบอนไปเพียงเด้อ
อืม
แดง
อยู่ว่าช่วงนี้ อยู่กับเด็กน้อย <laughs> หาลิง ไปทางนี้พี่แม่
ทางกันเลย วุบกระบับได้
อุ้ย
เออเออเออ
อุ้ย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 ดีแล้วแม่เด้อ เพื่อนพระอีกอยู่นี่นี่นะแม่
เออสติ๊ก
ฮะ
เออสติ๊ก
เพื่อนสติก เออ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 มี ผมลงมาช่วย
เงินแรง เอาออกมาอยู่หน้าหมดอ่ะ
เออแล้วเลย
แล้วก็เนี่ยสเตียง
อืม
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ใช่ใช่ที่
อืม มันทันแล้วเนาะ ขึ้นอยู่หรือเปล่าล่ะ ปลูกมะถั่วเนาะ
อยู่แล้วจะโดน จะหากระโปรงใหม่เลยนี่
เออน้ำสางมีน้ำบ่
หมดแล้วเนาะน้ำสางอันนี้เออเดี๋ยวดิ
บ่มี
หากระโปรงใหม่นี่ได้อีหลาตัดเอาหมดน่ะ
เออ ไปทางไหนแม่บัดนี้
ไปทางนี้เลย
โอ้ย
ผูกอะไรเพื่อน
อ่าเฮ้ยขามาเอามาคามเด้อ เขารู้สึกเขาอยากกินสมนะมื้อนี้นะแม่ เห็นบอกเขาจังหวะให้ซื้อหยวงหยวงหยวงสม
เป็นประจำเดือน
เขาบ่ให้บ่เลย อึบอึบอึบ
ไผสิหายไผสิห่วงไผสิเฮ็ดไปทาง หน้าปลาไหลอ่ะให้เด้ให้เด้ปลาบ่อน
เออ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
อืม คนเขาเจ้าเฮ็ด อ่านี่ก็เขาเจ้าแล้วบ่ได้เฮ็ด
อึบอึบอึบ
อื่นเฮ็ดแล้วก็เอาเข้าขาหน้า
อึบอึบโอ้ย
ลงไหม
เอาคืออะไรข่อยลงแม่
ลงลงลงมันยากกระบุบกระบับ
โอ้ เอาคือเป็นนั่น
เว้า
ยายเป็นไล่ข่อยลงพอขึ้นน้ำพัวข่อยไปแล้วฉัน โอ้ มันไล่ข่อยลง มันเท่านี่ได้เรื่อง <laughs>
น่าบอย
เออ มันซ่อนบ่ได้มันไล่ข่อยลงเฮ้ย เออเอารถขาวนะมาบ่ได้แนวนี้นะ ให้เธอขี่รถอีแม่มา
เขาบ่ห่วงหมดเลย
อีแม่ว่าเขาบ่ห่วง เออบ่ห่วงดอกแนวนี้นะ
มันนอกว่า
ไป ตัด
ไอ้มันปรุงใหม่
เอาสิเฮ้ยเจ้าคือไปทั้งคันแนวนี้
เจ้าก็ลงนี่
บ่
เจ้าก็ลง
คือบ่ลงพี่เลยโอ้ยน่ะพอกเมฆนี่ก็ได้ โอ้ยลำบากเลยเลี้ยงหมูนี่ก็เนาะ
หลายอยู่เนาะ
มันปรุงใหม่มัน ตัดกับนางหลาเลยนะ
ใส่ถุงมือมาเฮ้ยจะนะคัน
พานังอดมาเอาบอนกับกาน้า
แม่จูงมาอยู่ห่มพี่แม่ เอาลานลงมาเด้อ
บ่อนตัว
ลำบากเลยเนาะเลี้ยงบอนนี่ก็ได้เออเลี้ยงหมูนี่ก็ มาเลาะหาบอนเนาะปะไก่
เดี๋ยวบอลมาบา
ดูดิ ภาคพี่กะ
เป่าเดียวพอนะเฮ้ย เอามันใหญ่ โอ้ย ไป เบื่อ
เอาเซ็ตเซ็ตเป็นฟาลานลม
กระแจรถตำรวจบ่เฮ้ย
อืม อุ้ยตาย ฮะ ตัวมันตั้งเป็นต้นยันบ่กินเด้อเฮ้ย มันกินตัวข่อยตัด
เด็กกินบอลเด็กแบ่ใช่ไหม
คือเมื่อปะข่อยเฮ้ยข่อยสิขี่ยังเมื่อบัด สิตกแล้วนะแป้งก่อน มันสิตกแล้วหัน หันเขาว่าแล้ว อะไร
อึ๊บยกซอยนะ คือไปเจอสนังหลังบ่ บ่ได้มามาขึ้นแล้วมา
บ่ข่อยสิย่างเอา
มันบ่ไกลบ่
ไป
นี่นี่ได้อยู่มั้ย
ได้บ่ข่อยยันจะพาข่อยล้ม เจอเอามาขามก่อนพี่น้อง กระหนาเราสูง เออใช้กระตาหลุดพอข่อยไปคุยกับป้าแดกนะ
ยามกินมะม่วงแล้ว
พอละ พอละละ กินพอหายอยาก อ่ะขี่เมื่อก็เด้อ สีแลนไปใส่ ผู้ไปหลินน้ำนองไป เออคือบอลอันอันจะมาตรงเฮียน เป่าลุงมานำเนี่ย
เลยพี่น้องสองกระเป๋า สิกุ้มอยู่ประมาณทิศหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาเฮ้ยลาคลิปหน่อย
ตักสิต้มบอลก่อน สวัสดีจ้าไปก่อนเด้อพี่น้องคำนะบ๊ายบาย